มาดูห้องน้ำในห้าง Terminal ในเมืองพัทยากันจ้ะ ห้องน้ำเขาสะอาดมาก แล้วก็มีรีโมท มีอะไรที่ฉีดที่ล้างตูด แบบนี้ในประเทศเยอรมันยังไม่เคยมีนะคะ ยังไม่เคยเจอ อาจจะมีในเมืองใหญ่ๆก็ได้ค่ะ แต่ว่าไม่เคยไปในเมืองใหญ่ๆในประเทศในประเทศเยอรมันอยากจะบอกว่าห้องน้ำในห้างของเมืองไทยนี้ คือดีมากๆเลยค่ะ สะอาดสะอ้าน อำนวยความสะดวก มีหลายห้องให้ให้เราเลือกเข้าได้ อยากจะบอกว่าที่เยอรมันไม่มีแบบนี้นะคะ ในห้างใหญ่ๆก็ไม่มีห้องน้ำให้เข้านะคะ เวลาไปซื้อของตามห้าง ตามห้างสรรพสินค้าเสื้อผ้าต่างๆ ไม่ค่อยมีห้องน้ำให้เข้าเลยนะคะ น้อยนักน้อยหนาที่จะมีห้องน้ำให้เข้า เวลาจะไปเข้าห้องน้ำทีนี้ต้องวิ่งหาห้องน้ำ ห้องน้ำที่นี่คือสวยมาก แล้วเขาจัดให้เข้าตามคอนเซปต์ของเขา ชั้นนี้จะเป็นเขาจัดคอนเซปต์เป็นประเทศอังกฤษ แล้วเขาก็จะจัดห้องน้ำสวยงามแบบประเทศอังกฤษ คือชอบมาก เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเพราะว่าเพิ่งมาครั้งแรก ห้องน้ำเขาทันสมัยและสวยหรูมาก และยังมีคนอื่นมาถ่ายวิดีโอเหมือนแบบนี้เหมือนกัน เห็นเขามาเดินถ่าย เพราะว่าเขาก็ไม่เคยเจอเหมือนกัน สรุปแล้วห้องน้ำนี้สวยงามสะอาดสะอ้านดีค่ะ ชอบมาก ดูสวยงามมาก ขนาดห้องน้ำยังสวยขนาดนี้เลย อยากให้มีห้องน้ำแบบนี้อยู่ที่ประเทศเยอรมันจังเลย อันนี้โซนของผู้ชาย จะแยกโซนผู้ชายกับโซนของผู้หญิง เขาก็จัดเหมือนกันแหละค่ะ แต่ว่าก็สวยเนาะ ดู ผนังก็สวยสีสวยงาม มาถ่ายให้ดูค่ะแค่นี้